เมื่อเราทำการขายทั้งวันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องทำการปิดรอบแล้วก็ส่งยอดให้กับทางเจ้าของร้านนะครับ ว่าวันนี้เราขายเป็นเงินสดกี่บาท เงินโอนกี่บาท ขายอะไรไปบ้าง มีการคืนสินค้าบ้างไหม ให้เรามากดที่ปิดรอบนะครับ โดยระบบเราจะต้องทำการปิดรอบทุกวัน มาที่ปิดรอบนะครับ แล้วก็มาที่เราก็จะให้ใส่รหัสผ่านของพนักงานลงไปนะครับ อันนี้จะเป็น ศูนย์ศูนย์สอง จากนั้นลิ้นชักก็จะเด้งออกมานะครับ แล้วก็พนักงานก็สามารถที่จะนับเงินได้เลยว่า เ, เงินเหรียญบาทมีกี่เหรียญ สมมุติเหรียญบาทมีห้าเหรียญ เหรียญสองบาทมีสิบเหรียญ เหรียญห้าบาทมีสิบเหรียญ สามารถพิมพ์แล้วก็ enter ลงมาเลยได้นะครับ สมมุตินับตังค์ได้ทั้งหมดวันนี้ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เราก็กด Print and Code ได้เลย มันก็จะปริ้นตัวใบนับเงินมาให้เรานะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาหน้าตาของใบนับเงินนะครับ จะมีใบนับเงินรอบการขายจุด จุดขายจุดที่หนึ่งวันที่เวลาเปิดเปิดกะกี่โมงปิดกะกี่โมง แล้วก็จะโชว์ตัวรายละเอียดของแบงค์ธนบัตรต่างๆนะครับ อ่าแล้วก็จากนั้นมันก็จะมีสรุปยอดอันยาวมาให้เรา เราก็สามารถกดสั่งปริ้นได้เลย มันก็จะสรุปมาให้ว่าวันนี้จำนวนบิลทั้งหมดมีกี่บิล มีสี่บิลยกเลิกบิลไปสี่ครั้ง แล้วก็เปิดลิ้นชักไปกี่ครั้ง นำเงินเข้าไปทั้งหมดสองครั้งก็คือเงินทอน สามพัน แล้วก็เพิ่มอีกห้าร้อย อ่าแล้วก็นำเงินออกเป็นค่าส่งของไปสองร้อย ยอดขายวันนี้ทั้งหมดเก้าร้อยบาท คืนสินค้าไปทั้งหมดสามบิล หนึ่งพันสี่ร้อย อ่าแล้วก็ทีนี้ยอดขายของเราเท่านี้เท่านี้อ่าแล้วก็ตัวระบบมันก็จะบอกมาว่ายอดเงินสดของเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ย สองพันแปดร้อย เรานับได้ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แสดงว่าเงินเกินไป ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อันนี้ก็คือจะเป็นสเต็ปง่ายๆเลย แล้วก็ถ้าเป็นเงินขาดมันก็จะมีติดลบอยู่ด้านหน้านั่นเอง โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการปิดกะครับ